สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Biker Revolution ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสความเร้าใจของโลกแห่งรถจักรยานยนต์อย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์สายลุยสุดแกร่งจากค่าย Yamaha Yamaha AG สองร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมการอัปเกรดใหม่เพื่อการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น Yamaha AG สองร้อย เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อความทนทานในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในเมืองทางลูกรังหรือเส้นทางเกษตรรถคันนี้สามารถผ่านได้อย่างมั่นใจ ตัวเฟรมถูกสร้างขึ้นด้วยเหล็กที่แข็งแรง ทนต่อแรงสั่นสะเทือนและการใช้งานหนักได้อย่างยอดเยี่ยม มาพร้อมเครื่องยนต์ สองร้อย ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศให้พลังที่เหมาะสมและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน ระบบเกียร์แบบ ห้า สปีดทำให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือลุยทางขรุขระก็ไม่มีปัญหา ดีไซน์ภายนอกของ เอ จี สองร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความแข็งแกร่งในแบบดั้งเดิม แต่เพิ่มเติมด้วยรายละเอียดที่ทันสมัยมากขึ้น เช่นไฟหน้าแบบเลดส่องสว่างชัดเจน มาตรวัดดิจิทัลที่อ่านง่ายและเบาะนั่งที่นุ่มสบายขึ้นเพื่อการขับขี่ระยะไกล ในด้านระบบการสะเทือน Yamaha ได้ใส่โช้คหน้าเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ที่ปรับระดับได้ เพื่อให้รองรับแรงกระแทกได้ดีแม้ในเส้นทางที่สมบุกสมบัน พร้อมล้อซี่ลวดขนาดใหญ่ที่ช่วยให้การยึดเกาะพื้นถนนมั่นคงมากขึ้น อีกจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ความสามารถในการบรรทุกของมัน Yamaha AG สองร้อย ถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานในฟาร์ม การบรรทุกของหรือการเดินทางในพื้นที่ห่างไกล มาพร้อมแร็กเหล็กหน้าหลังขนาดใหญ่ แข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกหน้าและหลังแบบดรัมที่ให้ความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในพื้นถนนลื่นหรือเปียก พร้อมกับถังน้ำมันขนาด สิบ ลิตรที่ช่วยให้คุณเดินทางได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องเติมบ่อย เสียงเครื่องยนต์ของมันฟังดูหนักแน่นและมั่นคง ให้ความรู้สึกถึงพลังและความแข็งแกร่งแบบที่สายลุยต้องการจริงๆ และสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ Yamaha ได้เพิ่มสีใหม่ที่โดดเด่นมากยิ่งขึ้น ทั้งสีน้ำเงินเข้มแบบ Adventure Blue และสีเทา Desert Storm ที่ดูเท่และบึกบึนสุดๆ โดยรวมแล้ว Yamaha AG สองร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือรถที่ผสมผสานระหว่างความแข็งแรง ความทนทานและความเรียบง่ายในสไตล์คลาสสิกได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่รักการผจญภัยชอบความอิสระและต้องการมอเตอร์ไซค์ที่ดูแลรักษาง่ายแต่เชื่อถือได้ทุกเส้นทาง แล้วคุณล่ะพร้อมจะออกไปผจญภัยกับ Yamaha AG สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก หรือยัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปนี้เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆจากพวกเรา Biker Revolution แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ